สวัสดีนะคะ วันนี้จะมารีวิวพัสดุของ เด็กหญิงชยาภาคอสนัดนะคะ ที่ส่งนะ เดี๋ยวเขียนที่อยู่ที่หลังนะคะ ส่งแบบ EMS นะคะเขาสั่งกุชชี่แล้วก็ผู้ส่งเนยนะเอง นะคะ ก็ ข้างในนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีเป็นสกุชชี่อันนี้นะคะ ชิ้นเดียว เป็นแอปเปิลนะ ก็จะมีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังนะคะ อุ้ยเล็บดำจัง อุ้ยมันตัดต่อไม่ได้แป๊บนึงนะคะ ขอพักกล้องสักครู่ ของเด็กหญิงชยาภาพสนัดนะคะ ค่ะ จะมีโน้ตให้ด้วยนะ โน้ตเขียนเราเขียนว่า นี่นะตามนี้เลย แล้วขายของแล้วนะคะ ความจริงก็ขายมานานแล้วแหละ โอเคไม่มีอะไรนะ ถ้าใครสั่งกุชชี่เกิน5ชิ้นก็จะมีของแถมให้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะส่งอ่ะคือละเดี๋ยวส่งให้นะคะ เราจะมาดูของที่เหลืออยู่ตอนนี้กันเลยนะคะ ขายนั่นแหละสลามกระปุก ใหญ่ค่ะ20 บาท ทรายปั้นได้ค่ะ40แม่พิมพ์ซิลิโคนค่ะ25ค่ะ กุชชี่อุนจิ30นะคะ ไอติม20ค่ะ ขนมปังแผ่นเบอร์เบสนะคะ30 บาท โอเค อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ค่ะ มาดูกันเลย เค้กนะคะ เอ้ยมีมินิแพนด้าบันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเค้กเหลืองนะคะ มันจำนวน2ชิ้น ด้านหลังจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ต่อมาจะเป็นเค้กสีชมพูนะคะ มันจำนวน1ชิ้น จะมีแม่เหล็กหมดนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมาน้อยหน่อยนะ เดี๋ยววันเสาร์จะมาเยอะมากค่ะ ก็จะเป็น อันนี้ถุงขาดเดี๋ยวค่อยนั่นมา3ชิ้นนะคะ เป็นเค้กสีเขียว ฟีโมจะไม่เหมือนกันนะ ต่อมาก็จะเป็น เค้กสีขาวนะคะ มันจำนวน3ชิ้น อันนี้สีม่วง1ชิ้นค่ะ ช็อกโกแลต1ค่ะ คัพเค้กอันนี้1นะคะ เอ้ย อันนี้ของเราพูดผิด ตรงนั้นขายค่ะ อันนี้ของเรา อันนี้ของเรา4ชิ้น อันนี้ของเรา2ชิ้นนะหมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าตัวไหนหมดแล้วคือมันขายดีมากนะ รับมาเยอะกว่านี้อีก น่ารักมากค่ะ ชิ้นละ30หมดนะถ้าเค้กแบบเนี้ย เค้กแบบนี้ขายดีมาก เพราะว่ามาน้อยอะค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปรับเค้กแบบนี้มาเยอะๆเลยนะ ถ้าเราบีบแรงไงก็ต้องขอโทษนะเพราะอันนี้มันเป็นของเรานะคะ มันก็เลย อย่าบีบส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นของเพื่อนเพื่อนให้บีบได้ นี่ส่งพัสดุโอเค ทวนกันใหม่นะคะอันนี้มาจำนวน3ชิ้น อันนี้จะเป็นฟิโมสีส้มรสส้ม อันนี้รสเขียว ฟิโมเหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นสีเหลืองนะคะ ฟิโมก็เหมือนกันอะ มาขออันนี้เป็นสีช็อกโกแลตตอนแรกมา2ชิ้นนะคะ แต่ว่าชิ้นหนึ่งให้เพื่อนนะคะ มาลงนะคะ อันนี้คัพเค้กค่ะ อันนี้แพนด้านะคะ เป็นป้อมแฟนค่ะติมค่ะ แล้วก็เค้กสีม่วง สีชมพูหวานจังไม่ใช่แล้ว โอเคค่ะสินค้าตัวชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ สอบถามให้ทาง ID Line ได้เลยนะคะ ID Line นะคะ ney_squishy ค่ะ ถ้าใครฟังไม่ทันให้กดย้อนไปหรือว่าแบบเอาที่ด้านล่าง description box นะคะ เดี๋ยวจะให้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่ารีบนะคะ ต้องไปอาบน้ำแล้วก็จะตอนเสาร์ จะพูดทำไมวันเสาร์นะคะ รอได้เลยค่ะ จะมีของใหม่มา บ๊ายบาย บ๊ายบาย